ผมชื่อสมพงษ์ครับ กำลังมองหาเธอคนนี้ เธอชื่อน้องเอ๋ยเป็นลูกสาวของเฮียออส หลายคนคงสงสัยว่าทำไมผมถึงได้มาเดินตามหาเธอ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว ในวันที่ผมลาพักร้อนเพื่อที่จะกลับบ้าน
สมพงษ์
สวัสดีครับเฮีย
เฮียรบกวนหน่อย
ครับเฮีย
รถเฮียเนี่ยเสียสงสัยเสร็จไม่ทันไปรับน้องเอ๋ยแน่ๆเลยเดี๋ยวเฮียจะให้น้องเอ๋ยเนี่ยส่งรูปมาในไลน์แล้วก็แชร์ location มานะสมพงษ์ช่วยหน่อยนะ
ได้ครับเฮีย
ขอบใจมาก
เฮีย ภาพใหญ่เกมไทยใบหน้าเลย เอายังไงล่ะทีเนี้ย
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
งานเข้าแล้วล่ะทีนี้
ออกเดินทางหรือยังเจ้า
พี่กลับช้านิดนึงนะ พอดีพี่ต้องไปส่งลูกสาวเฮียที่จันทบุรีก่อนน่ะ
อืม อันก็ได้เจ้า ไอ้ขับรถดีๆเนอะ ลูกๆรออยู่นะเจ้า
จ้าจ้า
นี่แหละครับ คือที่มาว่าทำไมผมต้องมาหาเธอ
อาสมพงษ์ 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 อาสมพงษ์นี่หน้าไม่เปลี่ยนเลยนะคะเนี่ย จริงๆนะเออยังจำอาสมพงษ์ตอนเป็นเซลล์ใหม่ๆได้อยู่เลย
วันแรกที่ผมเข้าทำงาน ผมจำความรู้สึกนั้นได้ดี ไม่รู้จะเริ่มยังไงกับการนำเสนอขายให้กับลูกค้า
เอาไงดีวะเนี่ย
จะสังเกตได้ว่าฝั่งนี้ไม่มีหญ้า
ครับ
ส่วนฝั่งนี้หญ้าจะเยอะ ฝั่งนี้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของโซตัส ส่วนฝั่งนี้ ไม่ได้ใช้ อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะ
หญ้าอะไรครับพี่
หญ้าข้าวนก ที่มันจะเกิดตามทุ่งนา ถ้าเกิดเราไม่คุมให้มันดีๆ
อ๋อ
มันก็จะแย่งสารอาหารของข้าวทำให้ผลผลิตไม่ดี
พี่ครับ พี่ครับ เราต้องพูดยังไงลูกค้าซื้อสินค้าเราครับพี่
เฮ้ย เราจะพูดอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องลงมือทำด้วย ลูกค้าก็เหมือนเรานี่แหละ
เหมือนยังไงครับ
มาเนี่ย สบายใช่ปะ
ครับ
พี่ครับพี่ครับ เดี๋ยวผมช่วยยกครับ อ่ะ เอาขึ้นไป
พี่ครับเดี๋ยวผมช่วยพี่
ไหวจริงนะ
ไหวครับ ทำไมเราต้องช่วยเกษตรกรยกผักด้วยล่ะพี่
ขนาดพี่ช่วยสมพงษ์ถือของ สมพงษ์ยังบอกว่าสบายเลย และที่เราไปช่วยเกษตรกร คิดว่าเขาชอบไหมล่ะ แต่เราต้องทำด้วยใจที่อยากจะช่วยเขาจริงๆนะ
ครับ ผมว่าดูเหมือนดอกมันจะเริ่มติดเป็นผลแล้วนะฮะ
3บวก 3 เป็น
อ๋อครับ
พี่ต้องใช้ตัวแคลเซียมมาบำรุงมันหน่อยครับเพื่อป้องกันการหลุดร่วงของผล
ถูกต้องครับ ตรงนี้เลยนะ ข้อต่อไปข้อที่
ได้ครับได้
ครับผลผลิตจะได้แบบได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับพี่
4 4 บวก4 เป็น
ได้ครับได้
1 2 3 4 5 6 7 8ถูกต้องครับ เดี๋ยวเขียนลงตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายข้อที่ 5 5บวก5เป็น เอาขึ้นมารวมกันถูกต้องไหมถูกต้องครับ
งั้นเดี๋ยวข้างหน้าผมเอาติดมาให้พี่นะครับ
ได้ครับได้
ครับ
มาอีกตัวหนึ่ง
แต่ในที่สุดผมก็เริ่มมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นมา เมื่อนึกถึงสิ่งที่พี่ๆสอนและทำให้เห็น
เอาวะ
และต่อจากนี้ก็จะเป็นผมที่ต้องเดินตามแบบรุ่นพี่
เฮ้ยทำไรอะ เซลล์ใหม่ใช่ไหมเราเนี่ย
อ๋อครับครับใช่ครับสวัสดีครับผมสมพงษ์ครับมาจากบริษัทโซตัสครับ
พอพอพอไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขาบอกแล้วว่าจะมีเซลล์ใหม่มา หน่วยก้านดีนี่กินข้าวมายัง
ยังเลยครับเฮีย
มากินกับเฮีย เดี๋ยวก่อนไอ้ลังเนี่ยนะ
ครับ
เฮียเอามาวางไว้จะให้คนซื้อของเก่าเนี่ยเขามาเอาไป
ถึงว่านะครับมันเบาชอบกลครับเฮียถ้างั้นผมจัดไว้ที่เดิมไหมครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวน้องเอ๋ยไปโรงเรียนสายป่ะขึ้นรถ
และนั่นคือเหตุการณ์แรกที่ทำให้ผมได้รู้จักเฮียครับแม้มันจะทำให้ผมรู้สึก
ครับเฮีย
ไปมาลูก
แย่กับตัวเองอยู่บ้างแต่มันก็ปนไปด้วยความรู้สึกดีที่เฮียไม่ดุผม
เฮียครับเดี๋ยวผมขับรถตามไปนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวไปกับเฮียไปขึ้นเลย
ครับ
ถึงละ
ครับเฮียร้านอาหารสงสัยจะอร่อยเลยครับเฮียมาซะลึกเชียว
<laughs> มาตามเฮียมา
กินตำปลาแล้วครับเฮีย
ลุงทอง เรื่องเงินค่าปุ๋ยอ่ะ
เอาแล้วไงผมเข้าใจเขาหน่วยก้านดีที่เฮียบอกผมตอนอยู่หน้าร้านแล้วครับตอนนี้
โอ้ยช่วยช่วย เฮ้ย เดี๋ยวบังหน้าไปเลย เฮ้ย
ล้อเล่นนะ
เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยลุงทองแกเป็นคนขี้เล่นนะครับส่วนเรื่องเงินที่ลุงแกติดเฮียไว้ก็ไม่ได้มากมายอะไรคือวันนั้นแกไปซื้อปุ๋ยแล้วเงินแกขาดนิดหน่อยครับเฮียแกก็เลยให้เชื่อมาก่อนแล้ววันนี้ที่เฮียพาผมมาเนี่ยก็เพื่อจะแนะนำให้ผมได้รู้จักกับลุงทองไว้ได้จังหวะเฮียออสกับลุงทองก็อำต้อนรับซะผมไปให้เป็นเลยครับ
เฮียครับเดี๋ยวผมช่วยครับ ผมช่วยครับเฮีย
สมพงษ์ดีดีดี ใจมาก
มาครับ ครับ กล่องนี้ครับพี่
และผมก็ได้รู้จักกับเกษตรกรอีกหลายคน
นี่อาโกลูกค้าเฮีย
ตัวเฮียเป็นคนแนะนำให้ผมรู้จัก
เซลล์ใหม่เซลล์ใหม่ขอบคุณครับ
ครับฝากเนื้อฝากตัวเลยครับพี่
ไปคุยกัน
ลุงครับเดี๋ยวผมช่วยตัดครับ
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดมันมีวิธีดูเดี๋ยวลุงจะสอนไม่ใช่ว่าตัดไปเรื่อยเปื่อยเอ้าดูนี่ดูมันต้องดูลูกแบบนี้ลูกกลมๆภูยาวๆโตขึ้นมาเนี่ยภูมันจะได้เต็มจะได้ขายได้ราคาดีไม่เหมือนลูกแบบนี้เนี่ยมันเบี้ยวภูก็ไม่เต็มปล่อยไว้มันก็จะไปแย่งอาหารลูกดีๆกินหมด
งั้นเดี๋ยวผมขอลองตัดเลยครับลุง
ตัดเลยตัดเลย
ลุงนี้ได้ไหมครับลุง
ได้
ไป ตั้งใจเรียนนะลูกนะไป ฝากหลานหน่อย
ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่
ไป
ผมว่าผมได้อะไรมากกว่าการเป็นเซลล์ ผมได้แบ่งเบาภาระให้เฮียออส ได้เป็นเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว
แกงได้แล้วครับ
ได้รับความเป็นกันเองจากเกษตรกรและร้านค้า
หอมมากเลยครับลุง
มันแน่อยู่แล้ว
แล้วก็ได้แบ่งปันความรู้ให้กับเกษตรกร
นูแท็กซูเปอร์เคเนี่ยนะครับเป็นปุ๋ยทางใบคุณภาพสูงทำให้พืชสะสมแป้งและน้ำตาลได้ดีขึ้นครับจึงช่วยเพิ่มการออกดอกและติดผลดกลดปัญหาการหลุดร่วงของทุเรียนและที่สำคัญนะครับถ้าพ่นในระยะก่อนเก็บเกี่ยวก็จะทำให้ทุเรียนมีรสชาติดียิ่งขึ้นครับ
ใช้ได้แค่ในทุเรียนเหรอ
ใช้ได้กับไม้ผลหลายชนิดเลยครับส้มมะม่วงมะนาวไม้ผลอื่นๆก็ใช้ได้นะครับ
โอ้ใช้ได้เยอะจริงๆจัดเลยนะแบบเนี้ย
สนใจสั่งสัก1,000 กระปุกไหมครับ
โอ้โหเอาเลยมาพวกเราเอาไหม
ดี
มันดีนะ
ได้มิตรภาพ และรอยยิ้ม
อาสมพงษ์ อาสมพงษ์ อาสมพงษ์
ฮะ
เป็นไรเนี่ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ชนะไปกันเถอะค่ะ
ไปดิไปดิ
ไหนอะลูก <laughs> ปรึกษาพ่อมาแล้ว
คิดถึงจังเล ย
เป็นไงบ้างคะ
คิดถึงจังเลยค่ะทำไมพ่อไม่ยอมไปรับเอ่ย
รถพ่อเสียเลยให้อาเขาไปรับไง
อืม
<laughs> เก่งมากลูกตั้งใจเรียนเก่งมาก
คิดถึงเลยค่ะ
<laughs> หาสมพงษ์เลย ขอบใจมากสมพงษ์
ครับเฮีย
เรารู้จักกันมา20 ปีแล้วนะ เฮียดีใจนะที่สมพงษ์เนี่ยเสมอต้นเสมอปลายกับเฮีย ถึงแม้ตำแหน่งจะสูงขึ้นแค่ไหนสมพงษ์ก็ดีกับเฮียเสมอ พนักงานโซตัสเนี่ยดีอย่างนี้ทุกคนเลย แล้วก็ขอขอบคุณนะที่เป็นธุระรับน้องเอ๋ยแทนเฮีย
ยินดีมากๆครับเฮีย
อ้าวสมพงษ์
อ้าว
ไม่ได้เจอกันนานสบายดีเหรอ
สบายดีครับลุงสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
<laughs> ไปกินน้ำกินท่าเย็นๆข้างบนกันก่อน
ผมขอตัวกลับก่อนครับ
เอากลับก่อนแล้วลุง
ฝนจะตกแล้ว
โอเค
โชคดีครับโชคดีครับ
โชคดีครับลุง
ไปสมพงษ์กินน้ำกัน
ครับ
ไปแล้วลูกไป
ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน เราก็คือคนในครอบครัวเดียวกันตลอดไป ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันมาอย่างยาวนาน โซตัสมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกร
ทุกวันนี้ยังคงเหนียวแน่นดังเดิมเพิ่มเติมสินค้าที่ดีหลากหลาย มุ่งพัฒนาให้การเกษตรก้าวไกลสู่ฝันที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน โซตัสเราสัญญาด้วยใจ จะพัฒนาสินค้าบริการ รักษาไว้ซึ่งมาตรฐานให้นานแสนนานก้าวเดินที่อบอุ่นนั้นจะมีกันและกันตลอดไป แม้วันเวลาเปลี่ยนผันจะรักและผูกพันตลอดไป แม้วันเวลาเปลี่ยนผันจะรักและผูกพัน ตลอดไป